สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ พี่ๆไม่ควรพลาดปุ่นพามาชมกับตัวรถครอบครัวกันอีกแล้ว รถคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปชุดแต่งรอบคันที่สำคัญไมล์วิ่งไปเพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ รถสวยสภาพดีเจ้าของเก่าเขาใช้งานมาดีเป็นอย่างมาก พี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย รถคันนี้จะน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรุ่นฮิตกันอีกรุ่นหนึ่งซึ่งตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวรุ่นท็อปสีขาวมุกชุดแต่งรอบคันในงบราคาพิเศษค่ะ วันนี้ปุ่นมาอยู่กับตัว Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับสอง รถปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีขาวมุกสภาพสวยสภาพดีน่าใช้งานกันมากๆ และที่สำคัญราคาคันนี้พิเศษสุดๆค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติคันนี้ตั้งอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด เมียด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไปไว้ใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย และเดี๋ยวปุ่นพามาชมกันที่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันก่อนค่ะ สำหรับตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์มาแล้วเรียบร้อยกระจังด้านหน้าสามชั้นแบบนี้ได้เป็นตัวกรอบแบบโครเมียมนั่นเองค่ะสำหรับตัวเลนไฟหน้าของเขาได้ใช้เป็นตัวเลนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกค้าเก่าใส่เป็นตัวกรอบครอบแบบโครเมียมมาให้ทำให้รับกับตัวกระจังหน้าเป็นอย่างมาก และด้านล่างตัวรถของเขานะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงรอบคัน และที่สำคัญได้เป็นตัวชุดไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าอีกด้วยค่ะ ด้านข้างตัวรถของเขาถือว่าสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ การขูด การขีด หรือร่องรอยของรอยรับยิ้มนั่นเอง และสำหรับตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเก่าเขาได้ใส่เป็นตัวล้อแม็กสีทูโทนมาให้เป็นตัวของ All New ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งซีรีส์ยางคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว สองหกห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ และบันไดด้านข้างตัวรถก็ติดตั้งมาให้แล้วเดิมจากโรงงาน สามารถเดินขึ้นเดินลงได้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ สำหรับตัวด้ามจับเปิดประตูของเขาก็จะมาพร้อมกับตัวสีโครเมียม ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวกันรอยเล็บมาให้ของ Fortuner ตรงรุ่นอีกด้วย สำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูก็จะได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีการพ่นซอก ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ ภายในตัวรถของเขานะคะ ก็จะตกแต่งไปด้วยตัวสีทูโทน สีเทาตัดกับตัวสีเบจคอนโซลสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์และมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย แอร์แบ็ก คันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้าสำหรับตรงคอนโซลกลางของเขาก็จะมาพร้อมกับตัวตกแต่งเป็นตัวลายไม้สีดำค่ะ ได้ใช้เป็นตัวเครื่องเล่นวิทยุเดิมจากโรงงาน ใส่แผ่น ดี วี ดี ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วย ตัวแอร์ของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอล และสำหรับตัวเกียร์ของเขาคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ ห้า สปีดมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดสภาพสวยมากๆ พร้อมใช้งานกันสุดๆ ตัวเบาะได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจทั้งหมด สาม แถวตอนไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ด้านท้ายตัวรถของเขานะคะ ได้เป็นตัวสีขาวมุกที่สวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือร่องรอยของการชนด้านท้ายสำหรับตัวด้านบนสุดหลังคาของเขา เขาก็จะติดตั้งเป็นตัวราวมาให้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปค่ะ ราวหลังคาติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานสามารถนำไปติดตั้งแร็คไว้บรรทุกของได้ ตัวสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามอีกเช่นเดียวกัน ด้านตัวไฟท้ายของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวไฟท้ายโฉมย้อยค่ะ ตรงรุ่นของตัวโฉมหน้าแชมป์ ด้านหลังคันนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันอย่างที่ปุ่นแจ้งไปเลยค่ะ สำหรับตัวด้านท้ายตรงนี้นะคะ ยังไม่พอเขามีเป็นตัวกล้องมองถอยหลังมาให้ ติดตั้งเดิมมาจากโรงงานสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ซอกด้านท้ายต่างๆ ตัวรอยเม็ดอาร์คถือว่าสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีด้านท้ายมาอีกเช่นเดียวกัน ตัวหัวน็อตของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการเปลี่ยน ด้านในตัวรถเพดานสภาพสวยมาพร้อมกับตัวแอร์ราวทั้งหมด สาม แถวตอน ด้านบนเพดานไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน ตัวเบาะก็ได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งหมด สาม แถวค่ะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด เบาะแถวตอนที่สามสามารถพับขึ้นด้านข้างได้เป็นสไตล์ FORTUNER แบบนี้เลย และสำหรับตัวด้านที่เก็บสัมภาระของเขานะคะ ขนาดยังไม่ได้พับเบาะก็มีที่เก็บสัมภาระให้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะ และตัวพรมพื้นรถก็เดิมๆ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด สำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับได้เป็นตัวสีขาวมุกที่สวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกันค่ะ ซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการสาดสีค่ะ สติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ รอยตอกโตโยต้าก็ยังเด่นชัด และสำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้ค่ะ รอยเดิมๆมาจากโรงงาน ร้านของเรารับประกันเลย รถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซอกด้านข้างประตูนี้ก็ได้เป็นตัวซอกเดิมๆ แผงด้านข้างประตูของเขาก็จะตกแต่งมาด้วยตัวลายไม้อีกเช่นเดียวกันกับคอนโซลกลางค่ะ ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า สี่ บานฝั่งคนขับปรับออโต้ มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกด้วย คันนี้ถือว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆค่ะ และสำหรับตัวพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัย power แบบสี่ก้านนะคะ มาพร้อมกับตัวมัลติฟังก์ชันมาแล้วเรียบร้อย ทางด้านซ้ายมือก็จะได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดรับสายวางสาย ทางด้านขวามือก็จะมาพร้อมกับตัวระบบ cruise control อีกด้วย และเลขไมล์ของคันนี้เขาวิ่งไปเพียงแค่ แปดหมื่น กับอีก หนึ่งร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวเบาะฝั่งคนขับถือว่าสภาพดีอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และยังได้เป็นตัวเบาะแบบปรับไฟฟ้ามาแล้วถึง แปด ทิศทาง พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถ FORTUNER ไปเที่ยว ปีใหม่นี้ไม่ควรพลาดเลย คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ไปได้ทั้งครอบครัวค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องกันต่อว่าสภาพจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้เขาก็จะได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ ลิตร ระบบขับเคลื่อนแบบสองล้อค่ะ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดี ไม่มีคราบหรือร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลกันอีกด้วย ซอกด้านข้างต่างๆ รอยไม้กวาด สติกเกอร์มอกรอยดอทรอยเม็ดอาร์คนะคะ หรือว่าตัวแผ่นเพจหัวหมุดก็เดิมอีกเช่นเดียวกัน คานด้านหน้าสภาพสวย รอยสลัก L รอยสลัก R ยังอยู่ครบ สติกเกอร์เหรียญบาท รอยตอกเลขนัมเบอร์เดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่อย่างแน่นอน และตัวรถคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส ค่ะ ตัวฝากระโปรงของเขาได้เป็นตัวฝากระโปรงที่ถือว่าสภาพสวยสภาพดีเดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีขยับรอยตอกโตโยต้ายังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการถอดหรือการเปลี่ยนฝากระโปรง ได้เป็นตัวแผ่นกันความร้อนที่ถือว่าสภาพใหม่มากๆค่ะ สมแล้วกับที่ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น รถคันนี้ได้เป็นตัวรถครอบครัวที่พี่ๆหลายๆคนไม่ควรพลาด ตามหาอยู่ค่ะ คันนี้ไม่ควรพลาดเลย งบราคาพิเศษเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ พี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด เมียด้านหน้าค่ะ และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ